ตกลงจ่ายหรือข้อตกลงคืออะไร มาเรามาฟังกัน เวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น เมื่อเรารู้ว่าใครผิดใครถูกมาถึงขั้นตอนของการเจรจา การเจรจาก็จะมีบุคคล3ฝ่าย ฝ่ายแรกก็คือ คนที่เป็นฝ่ายถูกหรือคนที่เสียหายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ฝ่ายที่2คือฝ่ายผิด คนที่ขับรถประมาท หากมีประกันก็จะให้บริษัทประกันมาร่วมเจรจาด้วย ฝ่ายที่3คือกรรมการ คือตำรวจหรือร้อยเวร ในการเจรจาแต่ละครั้งที่สถานีตำรวจนะครับ จะเจรจากันประมาณ3ครั้งเป็นอย่างน้อย แต่อาจจะไม่เกิน5ครั้งนะครับ เรามาดูว่าการเจรจาครั้งแรกคืออะไร การเจรจาครั้งที่1ถือว่าสำคัญมากสำหรับฝ่ายถูก เพราะฝ่ายถูกจะต้องไปประเมินความเสียหาย จะต้อง ประเมินทั้งปัจจุบัน ประเมินทั้งอนาคต เราเสียหายอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางร่างกายหรือทางทรัพย์สิน เพราะการประเมินจะต้องประเมินเป็นข้อข้อ ก็คือข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5เพื่อให้ฝ่ายผิด คนขับรถประมาทกับบริษัทประกันได้นำไปพิจารณาว่าจะจ่ายอะไรได้เท่าไหร่ อันนี้ขอย้ำเลยนะครับว่าเป็นข้อที่สำคัญของฝ่ายถูก มาเรามาดูข้อ2กัน เป็นข้อที่ฝ่ายผิดจะนำสิ่งที่เอาไปพิจารณาในครั้งก่อนมาบอกฝ่ายถูกว่าจ่ายได้แค่ไหนอะไรบ้าง นี่ก็อยู่ที่ฝ่ายถูกแล้วนะครับว่ายอมรับไหมพอใจไหมหรือตกลงพอใจแล้วก็จะให้ทางร้อยเวรได้ทำบันทึกข้อตกลง ครั้งที่3นะครับ เป็นครั้งที่ฝ่ายผิดจะนำค่าสินไหมหรือค่าเสียหายต่างๆมาจ่ายให้กับฝ่ายถูก ตามข้อตกลงที่ทำไว้เมื่อครั้งที่2ไม่ว่าครั้งที่2จะลงตัวเลขเท่าไหร่ จะชดใช้ยังไง ครั้งที่3จะต้องทำตามนั้น และนำค่าสินไหมที่ได้กลับไปดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตาม TikTok เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเจรจา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจแก้ปัญหาภาษาประกัน เรามาช่วยกันแก้ปัญหาหาทางออก ผมกิติไทยบัณฑิต สวัสดีครับ